ย้อนรอยประวัติศาสตร์สมเด็จพระพันปีหลวง พระเมตตาเปี่ยมล้น เสด็จเยี่ยมชาวเขมรกลางแคมป์ 511 บ้านหนองจาน ในวันลี้ภัยสงครามกลางเมืองค่ะ ยังคงสร้างความโศกเศร้าอาลัยให้กับประสบนิกรไทยทุกหมู่เหล่านะคะ ภายหลังสมเด็จพระพันปีหลวงได้สวรรคต โดยหน่วยงานราชการภาคเอกชนประชาชนต่างรวมถวายความอาลัยและน้อมสำนึกในพระเมตตาพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านได้ประกอบพระราชกรณียกิจดูแลประชาชนบำบัดทุกข์บำรุงสุขเรื่อยมา และอีกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ค่ะที่มีความเกี่ยวข้องกำลังเกิดปัญหาในปัจจุบันเรื่องชายแดน พระองค์ท่านก็เคยได้เสด็จเยี่ยมคนเขมรที่บ้านหนองจานเมื่อครั้งลี้ภัยมาพึ่งแผ่นดินไทยด้วยเช่นกัน สืบเนื่องตั้งแต่ปี 2518 ถึง 2522 ประเทศกัมพูชาเผชิญกับความโหดร้ายสงครามกลางเมืองและความอดอยากของเขมรแดง และเมื่อกองทัพเวียดนามรุกเข้ายึดพนมเปญในปี 2522 ทำให้ประชาชนเขมรนับหมื่นชีวิตต้องลี้ภัยหนีตายข้ามพรมแดนเข้าสู่เขตไทย ทำให้ทางการไทยค่ะและ UNHCR ได้จัดค่ายผู้อพยพขึ้นที่บ้านหนองจานหรือที่เรียกว่าแคมป์ 511 อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว ซึ่งก็มีผู้อพยพกว่า 40,000 คนครั้งหนึ่งนะคะ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเคยช่วยเหลือเขมรอพยพลี้ภัยสงครามที่มาขอพึ่งพิงและทรงเสด็จเยี่ยมผู้ลี้ภัยด้วยพระองค์เองตั้งแต่ปีพ.ศ. 2522 เมื่อสงครามสงบลงค่ะ ชาวกัมพูชาจำนวนหนึ่งไม่ยอมกลับประเทศเลือกตั้งถิ่นฐานถาวรในเขตฝั่งไทยและต่อมากลับอ้างสิทธิ์ว่าเป็นพื้นที่ของกัมพูชาอีกทั้งยังเพิกเฉยต่อการประท้วงของไทยและกลับส่งเสริมให้ราษฎรมาปลูกสร้างถาวรในพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองหญ้าแก้วทั้งในและนอกเขตที่ไทยดูแลจนเกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนในสิทธิอธิปไตยจนถึงปัจจุบันที่สถานการณ์ยังไม่คลี่คลายส่วนสถานการณ์ล่าสุดที่บ้านหนองจานในเวลานี้นะคะกองทัพภาคที่ 1ได้รายงานว่าฝ่ายไทยบ้านหนองจานมีมวลชนและกลุ่มสื่อมวลชนประมาณ 20-35 คนปักหลักทำกิจกรรมแสดงออกถึงความรักชาติหวงแหนอธิปไตยไม่พบบุคคลสำคัญในพื้นที่สวนหนองหญ้าแก้วประชาชนในพื้นที่ยังใช้ชีวิตประจำวันตามปกติส่วนฝั่งตรงข้ามฝ่ายกัมพูชาค่ะเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจก็ยังคงมีการตรึงกำลังและจัดกำลังเฝ้าระวังสลับเปลี่ยนเวรยามอย่างต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อเฝ้าติดตามสถานการณ์และความเคลื่อนไหวของฝ่ายไทยอย่างใกล้ชิดในส่วนของมวลชนชาวกัมพูชายังคงพบการเคลื่อนไหวในพื้นที่สถานการณ์ทั่วไปเป็นปกติการปฏิบัติการที่สำคัญค่ะสืบเนื่องจากการลงนามข้อตกลงของการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือว่า JBC และคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาหรือว่า GBC เกี่ยวกับการจัดการพื้นที่ชายแดนจังหวัดสระแก้วโดยกำหนดให้มีการสำรวจร่วมและการวางหลักเขตชั่วคราวในพื้นที่สำคัญระหว่างหลักเขตแดนหมายเลข 42-47 นั้นโดยวันนี้ค่ะ 24 ตุลาคมกองกำลังบูรพาโดยเฉพาะกิจ 12 พร้อมด้วยพันเอกยุทธพลสุจริตแม่กองสนามสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาลงพื้นที่สร้างความเข้าใจให้ประชาชนบ้านหนองจานและบ้านหนองหญ้าแก้วเกี่ยวกับการกำหนดให้มีการปักหมุดชั่วคราวโดยชี้ให้เห็นถึงความสำคัญถือเป็นการกำหนดเขตแดนที่ชัดเจนขึ้นซึ่งจะเป็นประโยชน์กับฝ่ายไทยทางนี้ก็จะดำเนินการอย่างรอบคอบเพื่อยืนยันพื้นที่อธิปไตยของไทยอย่างแท้จริง